วิธีให้เขารักคุณแทบคลั่ง ตอนนี้ครูมีใบประกาศนียบัตรวิชาจิตวิทยาของมหาวิทยาลัยเยลครับ และครูมีใบ cert ของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดมหาวิทยาลัยที่ติดอันดับหนึ่งของโลกครับ mission ครูครับให้ทุกคู่สมหวังในความรัก วันนี้ก่อนที่คุณจะไปทำให้เขาคลั่งคุณนะครับ คุณต้องรู้ก่อนนะครับว่าความรักคืออะไร จริง ๆ แล้วความรักมันไม่มีครับ ทุกคนนะครับจะรักใครก็เพราะว่าคนคนนั้นนะตอบโจทย์ผลประโยชน์ของเขาที่เขาอยากได้ คุณก็เหมือนกันครับ ที่คุณอยากได้เขาอะเพราะว่าเขาอะมีบางสิ่งบางอย่างที่ตอบโจทย์ผลประโยชน์ของคุณ ดังนั้นจงเข้าใจครับว่ารักเท่ากับผลประโยชน์นะครับ มันไม่มีรักเท่ากับบุพเพสันนิวาสไม่มีรักเท่ากับเอ่ออยู่รักกันแล้วก็ต้องอยู่เฉยๆเขาก็รักรักกันแล้วทำยังไงเขาก็รักรักกันแล้วก็ต้องอยู่ด้วยกันตลอดชีวิตอันนี้นะครับในโลกความเป็นจริงมันใช้ไม่ได้ครับ แต่โลกความเป็นจริงคือความรักคือผลประโยชน์ คุณอยากได้เขาก็ก็คุณอยากได้ผลประโยชน์ เช่นนะครับเขาหล่อเขารวยนะครับเขานิสัยดีอะไรก็แล้วแต่ คุณอยากได้เขาก็เพราะผลประโยชน์เหมือนกัน และมันไม่ใช่ว่าแค่เรื่องเงินนะครับ ดังนั้นนะครับในคอร์ส Dark Game สะกดจิตให้เขาคลั่งรักครับครูมีสอนนะครับสิบความรู้สึกนะครับที่ทำให้คนน่ะอยากจะรักคุณ ถ้าคุณมีครบ สิบ ความรู้สึกนี้ ครูบอกเลยว่าในโลกนี้ไม่มีใครที่จะไม่รักคุณครับ เดี๋ยวครูจะมายกตัวอย่างให้วันนี้ครับสี่ความรู้สึกนะครับ ในการที่ทำให้คนนะครับอยากจะรักคุณครับ ข้อแรกครับ คนเราอยากมีแฟนไว้อวด คนเราอยากจะมีแฟนไว้ให้เขาสามารถไปอวดคนอื่นได้ วันนี้นะครับคุณต้องถามตัวเองว่าคุณน่ะหล่อพอหรือยัง สวยพอหรือยังหุ่นดีพอหรือยัง รวยพอหรือยัง การงานดีพอหรือยัง บุคลิกภาพดีหรือยัง แต่งตัวดีหรือยัง หุ่นดีพอหรือยัง นิสัยดีพอหรือยัง มีความสุขมากพอหรือยังที่จะแบ่งปันคนอื่น ไม่ใช่ไปดูดความสุขคนอื่น มีเป้าหมายในชีวิตนู่นนี่นั่นครับ เป็นคนคุณภาพพอหรือยังนะครับ เขาเอาคุณไปอวดได้ไหมอวดญาติพี่น้อง อวดในโซเชียลของเขาได้หรือเปล่าครับ ถ้าคุณยังไม่น่าอวดเขาก็ไม่เลือกคุณครับ ข้อที่สองครับ คนเราอยากมีแฟนเพื่อทรัพยากร ไม่มีใครอยากมีแฟนนะครับ แล้วคิดว่าเฮ้ยฉันอยากจะมีเธอเพราะฉันอยากจะให้ลูกฉันอดอดอยาก ฉันอยากมีเธอเพราะฉันอยากจะลำบากกัดก้อนเกลือกิน ฉันอยากมีเธอแล้วอยากฉันอยากชีวิตตกต่ำฉันอยากมีเธอแล้วฉันชีวิตจะย่ำแย่ ฉันชีวิตจะไม่มีทางสุขสบายมีแต่ลำบาก ไม่มีใครคิดแบบนั้นครับ ทุกคนอยากมีชีวิตที่ดี อยากมีความสุข ดังนั้นถ้าคุณยังไม่มีทรัพยากรไปหาก่อนครับ ข้อที่สามครับ คนเราอยากมีแฟนที่มีความมั่นคงทางอารมณ์ไม่มีใครอยากอยู่กับผีบ้านะครับ เพราะทุกคนอยากมีแฟน เพราะเขาอยากมีความสุข แต่วันนี้คุณทำตัวเป็นความสุขหรือความทุกข์ให้เขา อย่าลืมครับ ไม่มีใครรักตัวคุณครับ ความรักมันไม่มีอยู่แล้ว เขาอยู่กับคุณเพื่อผลประโยชน์ คุณก็อยู่กับเขาเพื่อผลประโยชน์ ถ้าวันนี้คุณตอบโจทย์ผลประโยชน์เขาไม่ได้ เขาไม่สิทธิ์เลือกครับทำไมเขาต้องเอาทั้งชีวิตของเขาไปทุ่มกับคุณครับทำไมเขาต้องเงินของเขาอะไปกินข้าวที่ร้านที่มันไม่อร่อยแล้วอะเมื่อก่อนอร่อยเดี๋ยวนี้ไม่อร่อยแล้วนะครับ เสิร์ฟก็ไม่ดีพูดจาก็ไม่ดี จะไปกินอยู่ทำไมเขาก็มีสิทธิ์เลือก คุณก็มีสิทธิ์เลือกเหมือนกัน คุณก็มีสิทธิ์เลือกลูกค้า ไม่เอาลูกค้าคนนี้ เอาลูกค้าคนอื่นก็ได้ ดังนั้นคนเป็นแฟนกัน คุณไม่มีสิทธิ์เป็นเจ้าของชีวิตใครครับ ทุกคนมีสิทธิ์เลือก คุณต้องทำตัวให้คุณน่าเลือกครับ ข้อที่สี่ครับ คนเราอยากมีแฟนที่เข้ากันได้เรื่องบนเตียงนะครับ เพราะไม่มีใครอยากทุกข์ทรมานนะครับ ใช้ทั้งชีวิตแล้วไม่มีความสุขเลย คุณไม่สามารถที่จะทำให้เขาอะนะครับมีความสุขได้เรื่องบนเรื่องบนเตียงแล้วทำไมเขาต้องทุกข์ทรมานกับคุณครับดังนั้นทั้งหมดมีสิบข้อนะครับอันนี้นะครับถ้าใครอยากได้สิบข้อแล้วก็เทคนิคในการที่ทำให้คนคลั่งรักแล้วก็เสพติดคุณตลอดชีวิตครับเป็นวิชามารเป็นจิตวิทยาสายดำนะเป็นชุดคำพูดชุดการกระทำที่คุณไม่ต้องคิดเองครับ copy ไปใช้ copy ไปใช้นะครับแนะนำทบทวนได้ในคอร์ส Dark Game สะกดจิตให้เขาคลั่งรักครับเป็นใจทุกคนครับสวัสดีครับอย่าลืมครับว่าความรักคือผลประโยชน์เท่านั้นจบนะครับในโลกของความเป็นจริงนะครับตอนนี้ครูมีของขวัญปีใหม่มาแจกนักเรียนล่วงหน้านะครับคือครูมีทำกลุ่มคอร์สฟรีวิชามารให้คนคลั่งรักเราใครสนใจ อยากได้อยากเข้ากลุ่มเรียนนี้ฟรีนะครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์และพิมพ์เลขสามตัวเดียวครับและใครมีปัญหาเรื่องความรักสามารถปรึกษาครูเบื้องต้นได้ฟรีครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์ครับเป็นกำลังใจทุกคนครับสวัสดีครับ